สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็ถ้าทางโหราศาสตร์ก็จะเป็นการเคลื่อนย้าย ราศีนะครับ เราก็เอ่ยถึงนิดหนึ่งนะครับ คือเราก็จะต้องรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงจะเป็นนักลงทุนที่ดีได้นะครับ เล็กๆน้อยๆเราก็รู้ไว้ก่อน แต่ว่า ลึกๆเราก็อย่าไปอย่าไปรู้ลึกนะครับ แต่ว่าเราต้องรู้เอาไว้ก่อน วันนี้เป็นวันเคลื่อนย้ายราศีนะครับ วันวันสำคัญนะครับ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อวานนี้ set ลงไปลบไป ยี่สิบสาม จุดนะครับ สำหรับวันนี้ set บวกขึ้นมา หกจุดสองเก้า จุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ราคา set ก็น่าจะดีดกลับฟื้นคืนขึ้นมา ราคาหุ้นต่างๆ ก็น่าจะบวกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสามจุดสี่ศูนย์ จุดนะครับ เอ็ม ไอ ก็บวกขึ้นนะครับ อยู่ที่ สี่จุดสามสี่ จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดสามห้า จุดนะครับ ทองคำก็บวกขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบจุดห้าเจ็ด ออนต่อดอลลาร์นะครับ แต่ว่าราคาน้ำมันก็ยังทรงๆตัวนะครับ Brent Spot อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาร์เรลต่อดอลลาร์ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ แปดสิบหกจุดห้าเก้า บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่สี่ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินเยนนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดสาม เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ NVDR ของนักลงทุนต่างประเทศกันนะครับ ก็จะเห็นว่านักลงทุนต่างประเทศนั้น ให้ความสำคัญ ลงทุนตัวใดกันแน่นะครับ โดยดูจาก Net Volume นะครับ ตัวแรกก็ จะเป็น AAV นะครับ หลังจากที่ ไม่ได้เข้ามาอยู่ในความสนใจนานนะครับ ช่วงนี้ AAV ก็กำลังจะกลับเข้ามานะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ใส่ indicator นะครับ ที่เราใช้ดูทิศทางนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ก็ดูเหมือนว่านะครับ วันนี้ AAV ก็ จะฟื้นคืนขึ้นมา บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ร่วงลงไปแรงนะครับ นักลงทุนต่างประเทศก็เข้าเก็งกำไรนะครับ เนื่องจากว่าราคานั้นร่วงลงมาแรง ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าช้อนนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ไซด์เวย์ด้านข้างนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ช้อนได้อย่างงดงามนะครับ ราคาก็พยายามที่จะโค้งกลับขึ้นไปนะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ ก็ชี้กลับขึ้นไปนะครับ ราคาก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับ เอ ดี เอ็กซ์ ยังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับ ราคาก็เหมือนกับบอกว่าราคายังคงไม่ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยย่อตัวลงมา แล้วก็ หยุดอยู่หลังราคา ดี ลบนะครับ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นราคาหลังจากที่พุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับ ดูเหมือนว่าอาจจะบ่งบอกว่าเป็นจังหวะให้ช้อนนะครับ ถ้าเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นจังหวะทั่วไปแบบนี้เราก็จะดูได้ว่าจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคา AAV นั้นก็เป็นไปตาม กรอบของการ ขึ้นลงของราคาที่เป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ต่ำสุดนะครับเขาจะขึ้นไปสูงสุดนะครับ พอสูงสุดเขาก็จะลงมาต่ำสุด ทีนี้พอต่ำสุดก็จะเป็นจังหวะที่ช้อน แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับ เราก็ตัดสินใจว่าจะพุ่งทะลุหรือว่าจะ sideway down ลงมานะครับ อันนี้คือ AAV นะครับ ถ้าดูจากนี้ก็เป็นจังหวะที่น่าสนใจแล้วนักทุนต่างประเทศก็ ให้ความสนใจนะครับ โดยมี volume เข้าไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดหนึ่งสาม เอ็ม นะครับ M ก็คือ ศูนย์หก ตัวนะครับ โดยราคาล่าสุดอยู่ที่ สองจุด สองศูนย์ นะครับ ก็ ราคาเขาก็เปิดขึ้นมานะครับ วันนี้ก็เปิดขึ้น สูงถึง สองจุดสองหก นะครับ แล้วย่อลงมาเหลือปิดที่ สองจุดสองศูนย์ นะครับ ถือว่า น่าสนใจนะครับ ถ้าราคาของเซตนั้นยัง sideway ขึ้นไปหรือว่า rebound กลับขึ้นไปนะครับ ราคาหุ้นเหล่าเหล่านี้ก็จะค่อยๆ turnaround ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าถึงจังหวะที่เข้า ช้อนได้หรือยัง แต่ถ้าดูจากตรงนี้เราก็บอกว่าใช่แล้วนะครับ เป็นจังหวะที่ ช้อนนะครับ เพราะว่า ราคาต่ำมากนะครับ สองจุดสองศูนย์ นี่ถือว่าเป็นราคาน่าสนใจนะครับ ถ้าเราเริ่ม เข้าเก็งกำไรจากราคาตรงนี้มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะขึ้นทะลุขึ้นไปหรือจะย่อตัวลงมาแล้วก่อนที่จะทะลุขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ AAV ก็เป็นเช่นนี้นะครับ ยืนยันด้วย Time Frame Week นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดู Time Frame Week นะครับ จะได้ช่วยในการตัดสินใจนะครับ Time Frame Week ก็ เป็นจังหวะของการ ต่ำที่สุดนะครับ ลงมาต่ำที่สุดนะครับ จากการเคลื่อนที่ sideway down ลงมาจาก เอ็ม เอ ซี ดี บ้างจาก อาร์ เอส ไอ บ้างนะครับ แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ บ้าง แล้วก็ volume นะครับ ต่างเป็นจังหวะขายทั้งสิ้นนะครับ เป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับร่วงอย่างรุนแรงนะครับ AAV นะครับ ก็ แต่ว่าหลังจากนี้ต่อไปน่าจะมีโอกาส อาจมีโอกาสที่จะฟื้นคืนขึ้นมาได้นะครับสำหรับ AAV นะครับก็ ถ้า AAV ก็ Air Asia ก็น่าจะมีการบินกันมากขึ้นนะครับเป็นลำดับราคาก็น่าจะดีดกลับขึ้นมาซึ่งตอนนี้เป็นช่วงจังหวะของการช้อนนะครับจังหวะต่ำราคาต่ำเราก็ต้องช้อนนะครับจังหวะนี้นะครับถ้าจะเก็งกำไรนะครับก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับ AAV เรามองให้เป็นโอกาสนะครับเข้าซื้อในขณะที่ทุกคนกลัวนะครับเป็นจังหวะราคาต่ำอันนี้ก็ เล่าให้ท่านท่านนักทุนได้ฟังนะครับอย่าอย่าเชื่อทั้งหมดที่เราเล่าให้ท่านฟังนะครับขอให้ท่าน ใช้ วิจารณญาณด้วยตัวท่านเองนะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับ TTB นะครับก็ยังคงเป็น ตัวที่มี volume หนาแน่นนะครับจะเห็นว่าจังหวะวันนี้นะครับบวกขึ้นไปอีก ศูนย์จุด ศูนย์สอง นะครับ ราคานะครับก็ไป ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ บาทนะครับเดิมทีก็ เมื่อวันซืนก็คือวันจันทร์ปิดที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับพอมาวันอังคารก็ปิดที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ถือว่า sideway ขึ้นมาอย่างสวยงามแล้วก็ราคาก็จะเป็นอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบก็คือเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเราพูดได้ว่ายังไงก็ลองกลับไปดู คลิปก่อนหน้านะครับสำหรับตัว TTB นะครับตัวนี้ก็เป็น volume ที่นักทุนต่างประเทศให้ความนิยมนะครับโดยเข้ามาสม่ำเสมอนะครับวันนี้ก็มี volume เข้ามา สามสิบสี่จุดสี่ห้า เอ็ม นะครับ ราคาก็ปิดที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ สูงสุดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไอ้หนึ่งจุดเก้าศูนย์นะครับ เขาแล้วเขาก็จะพิจารณาอีกทีว่าจะขึ้นหรือลงต่อไปนะครับ ซึ่งเห็นได้จากนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น zero นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับถือว่าเป็นอันสองเส้นนี้ก็คือมีอนุญาตให้ราคาพุ่งขึ้นไปได้แล้วนะครับรอแค่ volume เข้ามาเยอะนะครับตอนนี้ volume ก็เริ่มเป็น volume ซื้อนะครับเป็น volume สีเขียวนะครับทั้งภายนอกภายในภายในนั้นก็มี volume เข้ามา สองร้อยยี่สิบสองจุดสามเจ็ด million นะครับ ส่วนตัวที่ บ่งบอกว่าเป็นจังหวะขาขึ้นหรือขาลงหรือจังหวะยังคง sideway ไปทางข้างก็คือ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ เอ ดี เอ็กซ์ ซึ่งอยู่ต่ำกว่า ดี ไอ ลบแล้วก็ ดี ไอ บวกนะครับอยู่ตัวล่างสุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะน่าสนใจนะครับราคาก็จะค่อยๆตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เบรกราคาไว้นะครับไม่ให้จังหวะของราคาพุ่งขึ้นไปได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า ราคาของ เอ ดี เอ็กซ์ ยืนเหนือ ดี ไอ ลบ ดี ไอ บวกตัวตัวราคาของ TTB นี่จะพุ่งขึ้นไปในทันทีนะครับก็ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นช่วงจังหวะให้จับตาดูนะครับว่า เขาจะใกล้ๆประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับ อันนี้เราก็จะดู time frame week นะครับเพื่อยืนยันการทำกำไรต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะของการ sideway ขึ้นไปได้อีกนะครับ ไปที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ เป็น linear regression สูงสุดนะครับ ตอนนี้เห็นได้จาก MACD ยังคง sideway ไปด้านข้างถึง sideway up นะครับ แล้วก็ RSI อยู่ที่ หกสิบสาม ถือว่าเป็นจังหวะสูงขึ้นไป เพียงแต่ว่า volume ไม่เข้านะครับ แต่ว่า ADX ก็คือเป็นจังหวะ ขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือ ADX เปิดโอกาสให้พุ่งขึ้นไป แต่ว่าสาเหตุที่พวกนี้ยังไม่พุ่งขึ้นไป เพราะว่า volume ยังไม่เข้านะครับ เพราะว่าเป็น volume ขายสีแดงนะครับ เราก็ต้องรอให้ volume พร้อมใจนะครับ ทุกอย่างมันต้องพร้อมใจไปด้วยกันนะครับ ราคาถึงจะพุ่งขึ้นไป แต่ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เก็งกำไรได้นะครับสำหรับ TTB นะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟัง ท่านกรุณานำไปคิดแล้วก็ลองอคิดดูตรรกะต่างๆนะครับ ใช้ตรรกะของตัวท่านเองในการตัดสินใจนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ สาม คือ ที บี อาร์ บี ที ซี BTS นะครับ BTS ในวันนี้ก็เป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ จังหวะที่พุ่งขึ้นไปได้เพราะว่าอะไร RSI พุ่งขึ้นไปที่ หกสิบสอง R R MACD ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี volume เข้านะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด million นะครับ แล้วก็ volume ของนักทุนภายต่างต่างประเทศนะครับก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองแปด million นะครับ ส่วน ADX ก็อยู่ต่ำกว่า DI บวกนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ สำหรับราคาตัวนี้ก็ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันเรียบร้อยนะครับ ก็คือพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันนะครับ ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น ราคาตัวนี้จะต้องยืนเหนือเส้นสองร้อยวันต่อไปให้ได้นะครับ โดยราคาก็จะต้อง sideway ออกด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนแกนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ตัวนี้ถ้าจะเปลี่ยนแกนก็ ต้อง sideway ราคายืนเหนืออ จังหวะของ linear regression นะครับ sideway ไปทางด้านข้าง อีกประมาณสักภายในอาทิตย์นี้นะครับ จนกว่า linear regression sideway up ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจังหวะ เริ่มต้นเป็นเป็นต้นเทรนของการเปลี่ยนเทรนนะครับ เดิมทีเทรนนั้นเป็น trend sideway down ใช่ไหมครับ เทรนปัจจุบันคือ trend sideway down แต่ว่าจังหวะที่จะต้องเปลี่ยนก็คือมี parabolic S A R รองรับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ราคาก็พุ่งเลยเส้นสองร้อยวัน เพราะฉะนั้นมันจะต้อง sideway ออกด้านข้างเพื่ออดึงราคาของ linear regression ให้ sideway แล้วเปลี่ยนเทรนในที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นเทรนของการที่จะทำกำไรนะครับ ก็ลองดูต่อไปแต่ว่า คือคือตัวนี้จะไม่จะ มีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเขามีแท่งเทียนไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับคือเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนราคาก็อาจจะขึ้นต่อหรือลงต่อก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ราคาอาจจะลงอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาพุ่งขึ้นไปนั้นก็จะประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีโอกาสน้อยนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับถ้า set ยังคงบวกและ sideway ขึ้นไปก็อาจจะบวกทะลุขึ้นไปก็ได้นะครับดังนั้นก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับทางทุนก็ ตัวนี้มันก็ยังเราก็ยังบอกว่าไม่แน่นอนนะครับยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับ ยังยังมีสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับแต่ว่าราคาก็ sideway ขึ้นไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือ BTS นะครับ ถามว่าช่วงนี้เข้าได้หรือยังต้องรอดูก่อนนะครับยังไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านอ่า คือคือทำใจได้ที่จะเสียค่าตงหรืออะไรพวกนี้ท่านก็เข้าเก็งกำไรไว้ได้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องมีวิจารณญาณเยอะๆนะครับในการเข้าเก็งกำไร BTS นะครับ ถัดมานะครับBANPUนะครับตัวที่สี่นะครับBANPUก็ถือว่ามี volume ของนักลงทุนต่างประเทศเข้ามา สิบจุดเก้าแปด million นะครับ โดยราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดแปด นะครับถือว่าบวกขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับราคาล่าสุดปิดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับราคาบวกขึ้นมานะครับ ไปดูราคาของเขานะครับก็จะเห็นว่าราคานั้นยังคง sideway ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับตอนนี้ก็เลือกฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเขาบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับทีนี้ราคาก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็รอจังหวะที่จะเปิดอ่าที่จะอ่าบอก เอฟ สี่สิบห้า ว่าผลการดำเนินงาน ไตรมาสที่สามนั้นเป็นอย่างไรนะครับเราก็รอลุ้นกันต่อไปแต่ตอนนี้คือจังหวะมันยังคง sideway up นะครับ sideway ถึง sideway up นะครับเห็นจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับใกล้เส้น zero เข้าไปนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบหก นะครับยังไม่พุ่งนะครับตัวนี้ถ้ารอให้มันขึ้นไปที่ ห้าสิบ เมื่อไหร่มันก็จะพุ่งเมื่อนั้นนะครับ ตัวนี้ยังยืนยันว่าราคาชะลอตัวเพราะว่ามีแรงซื้อมีแรงขายนะครับเป็น volume เป็นสีส้มสีส้มก็คือมีแรงขายเยอะกว่าสมมติว่าตอนนี้มี volume อยู่ทั้งหมด สามสิบเก้า นะครับก็จะมีแรงขายอยู่ประมาณ สามสิบ ล้าน ส่วน เก้า ล้านก็เป็นแรงซื้อนะครับ สำหรับ volume ขาเข้านะครับส่วน volume นักลงทุนต่างประเทศก็เข้ามา สิบจุดเก้าแปด ล้านนะครับ ราคาก็ตัวนี้ก็คือ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นอยู่ต่ำกว่า ดี ไอ ลบนะครับก็คือเป็นจังหวะ sideway ออกด้านข้างราคายังไม่บวกเท่าไหร่แต่ว่า พื้นฐานโดยพื้นฐานราคาแล้วเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเพราะเขาเขาแบ่งขึ้นเขาเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นแล้วนะครับเขายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ เก้า บาท เก้าจุดหนึ่งสอง บาทในที่สุดนะครับก็เป็นจังหวะที่จะทำกำไรถัดไปนักลงทุนก็ ต้องมีความเสี่ยงนะครับก็ ก็ต้องใช้วิจารณญาณและวิจารณญาณเยอะๆในการ ที่จะเข้าเก็งกำไรไว้ แต่ว่าถ้าตรงนี้เราก็บอกว่าน่าสนใจที่จะเข้าเก็งกำไรเอาไว้นะครับ ก็ลองดูนะครับท่านนักลงทุนครับพิจารณาเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจถ้าเกิดท่านยังไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้าเป็นแอดมินแอดมินก็จะบอกว่าลงทันทีลงมือได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็คือ บอกให้ท่านพิจารณาดีๆนะครับ พิจารณาเยอะๆนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ AWC นะครับ AWC นะครับเป็นจังหวะ Turn around Rebound นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เขานะครับมีราคาปิดปิดเขาเรียกปิดฐานที่เขาเขากระโดดลงมา คือปกติแล้วถ้าเกิดว่ากระโดดลงมาเป็นสีแดง ในวันถัดไปนั้นถ้าจะ rebound ได้ราคาต้องปิด gap ของเดิมนะครับ ปิด gap ของเดิมก็คือตรงไหนครับ ปิด gap ที่มันเปิดช่องตรงนี้นะครับ ปิด gap ตรงนี้นะครับต้องปิด gap ให้ได้นะครับ ตอนนี้ถือว่าปิด gap ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเขาคือ return หรือ turn around ราคาขึ้นมานะครับ แม้ว่าวันนี้ยังยังไม่มี parabolic S A R รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าราคาเริ่ม rebound แล้วก็กำลังเลือกข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนใกล้ๆจะพุ่งขึ้นไปอยู่กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับแล้วก็จะขึ้นไปที่ Linear Regression สูงสุดนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ Sideway up นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ รอไปที่ ห้าสิบ เมื่อไหร่ราคาก็จะพุ่งยาวขึ้นไปเมื่อนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะของ A AWC นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ AWC ถ้าเกิดแก้ไขไอตัวที่เป็น yield ได้นะครับ ให้มี yield ให้มีเปอร์เซ็นต์ yield เยอะขึ้นหน่อยก็ จะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม เพิ่ม E อี พี เอส นะครับ คือกำไรสุทธิต่อหุ้น เพราะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดพุ่นเพิ่ม yield เพิ่ม อี พี เอส ก็ต้องเพิ่มอ่าอ่า ดี พี เอส ก็คือการปันผลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพิ่มการปันผลก็จะเป็นอ่าก็จะบ่งบอกว่ายังคงทำกำไรได้อย่างมากมายนะครับ แม้ว่าในช่วงนี้นะครับมี volume ขายกันซะส่วนใหญ่นะครับ โดย มี volume เข้ามา แปดสิบแปดจุดห้าเก้า million นะครับของนักลงทุนภายในนะครับ นักลงทุนภายนอกก็ หกจุดสี่ ล้านนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับตัว เอ ดี เอ็กซ์ นะครับยืนอยู่เหนือ ดี เอ ลบนะครับก็ถือว่าตัว ดี เอ็กซ์ ตัวตัวตัว เอ ดี เอ็กซ์ นี้ เป็นตัวอนุญาตให้จังหวะขึ้นไปเรียบร้อย ก็รอที่ตัวนี้ก็รอแค่ตรง อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบ ครับ อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นไปที่ ห้าสิบ เมื่อไหร่ราคาก็จะพุ่งกระเถิบขึ้นไปอย่างยาวนะครับ คือเขาจะพุ่งก็คือ peak ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองดูนะครับว่าสิ่งที่เราเล่าให้ท่านฟังนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกท่านนะครับ ให้ท่านตัดสินใจด้วยตัวท่านเองอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะเป็น interlock ซึ่งกันและกันนะครับ ดูว่าถ้า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ มันก็จะเปิดโอกาสให้พุ่งขึ้นไป แต่ว่า มันยังคงไม่พุ่งเพราะอะไรครับ เอ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปชนเส้น zero เมื่อไหร่นะครับสองก็ ตัว อาร์ เอส ไอ อยู่เลย ห้าสิบ เมื่อไหร่นะครับจะเป็นการปล่อยให้จังหวะ ราคาราคาพุ่งขึ้นไปได้มากกว่านี้นะครับราคาก็จะพุ่งแรงเป็นแท่งเทียนเนี่ยหนาสีเขียวขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นในการที่จะดูว่าหุ้นแต่ละตัวจะขึ้นหรือไม่ขึ้นมันจะมี interlock ของมันนะครับก็คือถ้าเกิดพวกนี้อยู่ใน อยู่ใน condition ที่เหมาะเจาะคือ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น zero มี อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ มี volume เป็นสีเขียวหนานะครับแล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ อยู่เหนือ ดี เอ ลบและ ดี เอ บวกก็เป็นจังหวะบอกว่าราคาให้พุ่งขึ้นไปได้ทันทีนะครับซึ่งท่านก็จะดู ก็คือเอาตัวนี้ไปไปตั้งสแกน ไปเป็น condition ในการตั้งค่าตั้งสแกนนะครับก็จะได้ทราบว่าหุ้นแต่ละตัวนั้นพุ่งขึ้นไปได้อย่างไรนะครับก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเราก็กลับมาพบกันนะครับรายงานการวิจารณ์นะครับการวิเคราะห์แต่ละตัวให้ท่านได้รับทราบรับฟังกันท่านก็ ดูกันเอาไว้นะครับเราก็ ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับอย่าเชื่อทุกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังนะครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับราหูย้ายนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นร่ำรวยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่าจะ กลับมาได้ดีกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกโดยกดปุ่มสมัครเข้ามาโดเนทเข้ามากราบขอบพระคุณมากนะครับ ราคาสามสิบบาทสามสิบห้าบาทเป็นราคาอันต่ำนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเหมือน แรงใจผลักดันให้เรานะครับก็ถือว่าท่านได้เลี้ยงกาแฟเราถ้วยหนึ่งคือมันจริงๆกาแฟถ้าเป็น กาแฟของยี่ห้อดังก็น่าจะร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบแต่ สามสิบห้าบาทก็เป็นแค่ก๋วยจั๊บเราก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นน้ำใจให้กันกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.